เฮ้ยหมีเป็นไงบ้างอะยอดวีคแรกของเดือนเนี้ย
500,000 กว่าคิว
โอ้โห500,000ว้าอุ้ยสวัสดีครับเสี่ย
นี่ครับ
วันนี้สนใจอะไรเป็นพิเศษดีครับ
อ๋ออยากได้ถ้วยเซรามิกลายสวยๆอ่ะ
นี่เลยครับไม่มีลายเรียบๆคลาสสิกครับ
อุ้ยก็จะเอาลายสวยๆเอาไม่มีลายเอาไปทำอะไร
แบบนี้ดีกว่าครับเสี่ย
ของผมก็สวยเหมือนกันนะครับ มีใบรับรองมาตรฐานเพิ่งส่งไปทดสอบมาเหมือนกันนะครับ
เออเออ
ใบรับรองมาตรฐานของผมดีกว่าครับเสี่ยเพราะว่าเครื่องใช้เซรามิกของผมที่นี่นะครับรับมาจากโรงงานที่ส่งผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทดสอบที่ห้องปฏิบัติการทดสอบผลิตภัณฑ์เซรามิกของ MTEC สวทช ครับเสี่ยเขาให้บริการวิเคราะห์และก็ทดสอบความต้านทานต่อการแตกรานความทนทานต่อการชะล้างในเครื่องล้างจานครับการเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิอย่างเฉียบพลันและแรงกระแทกการส่งไปทดสอบเนี่ยนะครับก็จะสะดวกรวดเร็วและราคาเนี่ยก็ถูกกว่าส่งไปทดสอบยังห้องปฏิบัติการของต่างประเทศแถมยังได้มาตรฐานสากลอีกด้วยนะครับเสี่ย
ของผมก็มีใบรับรองมาตรฐานจาก MTEC สวทช
เออเออดีดีงั้นเอาใบนี้เลย
เอากิโลดิครับเสีย
ใบเดียวก็พอ
บังเอิญไปทำถ้วยเซรามิกเคยโปรดของเมียว่าแตกต้องรีบไปซื้อไปแทนไม่งั้นก็ตาย
เทคโนทำเงินช่วยกลุยทางสร้างยอดขาย ผู้ประกอบการท่านใดสนใจรับถ่ายทอดเทคโนโลยี ติดต่อสวทช 02 564 8000 สวทช กระทรวงวิทย์ จุดประกายความคิด สร้างโอกาสธุรกิจไทย